ระบบไหลเวียนโลหิต หน้าที่ของระบบไหลเวียนโลหิต
1นำสารอาหารหรือสารชีวโมเลกุลไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย 2นำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ไปแลกเปลี่ยนกับออกซิเจนที่ปอดด้วยการแพร่ 3ช่วยรักษาดุลยภาพของน้ำในร่างกาย 4ช่วยการควบคุมอุณหภูมิของร่างกายให้เป็นปกติ
ส่วนประกอบของระบบไหลเวียนโลหิต หัวใจเป็นอวัยวะที่มีกล้ามเนื้อชนิดพิเศษ ซึ่งทำการบีบตัวอยู่ตลอดเวลา เพื่อสูบฉีดเลือดไปหล่อเลี้ยงเนื้อเยื่อส่วนต่างๆของร่างกาย โดยภายในหัวใจสามารถแบ่งออกเป็นสี่ห้อง ซึ่งแต่ละห้องจะมีลำดับการไหลเวียนโลหิตที่แตกต่างกัน
หัวใจห้องบนขวา Right atrium คือส่วนที่รับเลือดดำหรือเลือดที่ผ่านการใช้งานจากทุกส่วนของร่างกาย หัวใจห้องล่างขวา Right ventricle คือ ส่วนที่รับเลือดจากหัวใจห้องบนขวาเพื่อส่งไปยังปอด หัวใจห้องบนซ้าย Left atrium คือส่วนที่รับเลือดแดงที่ซึ่งผ่านการฟอกจากปอด หัวใจห้องล่างซ้าย Left ventricle คือ ส่วนที่รับเลือดแดงจากหัวใจห้องบนซ้ายก่อนส่งไปเลี้ยงทั่วร่างกาย จึงเป็นส่วนของหัวใจที่ทำงานหนักที่สุด มีผนังหัวใจหนาที่สุด เพื่อทำการสูบฉีดเลือดให้ไหลเวียนไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย
หลอดเลือด เป็นท่อลำเลียงเลือดที่ทอดแขนงจากหัวใจไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย โดยเป็นการทำงานร่วมกันของหลอดเลือดแดงที่นำเลือดซึ่งมีปริมาณออกซิเจนสูงจากหัวใจส่งต่อไปยังหลอดเลือดฝอยที่มีขนาดเล็กแตกแขนงแทรกซึมอยู่ในเนื้อเยื่อส่วนต่างๆ ก่อนที่หลอดเลือดฝอยจะรับเลือดดำหรือเลือดที่มีปริมาณออกซิเจนต่ำจากเซลล์ส่งต่อไปยังหลอดเลือดดำที่นำเลือดกลับสู่หัวใจอีกครั้ง เลือดประกอบด้วยน้ำเลือด ร้อยละ 55 ซึ่งอยู่ในสถานะของเหลว และเม็ดเลือดชนิดต่างๆ ที่ทำหน้าที่ลำเลียงสารอาหาร ฮอร์โมน ก๊าซ และแร่ธาตุต่างๆ ไปยังเซลล์
เส้นเลือด เส้นเลือดในร่างกายมนุษย์มีความยาวทั้งหมดประมาณ 60,000 ไมล์ หรือประมาณ 96,560 กิโลเมตร ซึ่งประกอบด้วยหลอดเลือดแดง หลอดเลือดดำ และเส้นเลือดฝอย ที่กระจายอยู่ทั่วร่างกายเพื่อทำหน้าที่ลำเลียงเลือดไปยังทุกส่วน 1. หลอดเลือดแดง อาร์เทอรี นำเลือดที่มีออกซิเจนจากหัวใจไปยังเนื้อเยื่อต่างๆ โดยเริ่มจากหลอดเลือดแดงใหญ่ออร์เทรา และแยกย่อยเป็นหลอดเลือดแดงเล็กลง 2. หลอดเลือดดำ เวน นำเลือดที่มีคาร์บอนไดออกไซด์และของเสียกลับสู่หัวใจโดยเริ่มจากหลอดเลือดดำเล็กๆที่รวมกันเป็นหลอดเลือดดำใหญ่เวนาคาวาซึ่งเข้าสู่หัวใจ 3. หลอดเลือดฝอยคาปิลลารี เป็นเส้นเลือดขนาดเล็กที่สุดที่เชื่อมต่อระหว่างเส้นเลือดแดงเล็กๆกับหลอดเลือดดำเล็กๆ ทำหน้าที่แลกเปลี่ยนสารอาหารออกซิเจนและของเสียระหว่างเลือดกับเนื้อเยื่อ เส้นเลือด เส้นเลือดในร่างกาย Pulmonary Vessel มีบทบาทสำคัญในระบบไหลเวียนเลือดเล็ก Pulmonary Circulation ซึ่งเป็นการไหลเวียนเลือดระหว่างหัวใจกับปอด ระบบนี้ประกอบด้วยสองประเภทหลัก Pulmonary Artery ทำหน้าที่นำเลือดที่มีคาร์บอนไดออกไซด์สูงจากหัวใจห้องขวาไปในปอด เลือดจะได้รับออกซิเจนและขจัดคาร์บอนไดออกไซด์ออกไป หลอดเลือดแดงปอดแยกออกเป็นหลอดเลือดแดงซ้ายและขวา ซึ่งไปยังปอดซ้ายและขวาตามลำดับ Pulmonary Vein นำเลือดที่มีออกซิเจนสูงจากปอดกลับสู่หัวใจห้องซ้าย เพื่อนำไปสู่การไหลเวียนเลือดใหญ่ต่อไป โดยทั่วไปหลอดเลือดดำปอดมีทั้งหมดสี่เส้น สองเส้นจากปอดซ้ายและสองเส้นจากปอดขวา การทำงาน Pulmonary Vessel มีความสำคัญอย่างมากเนื่องจากเป็นการแลกเปลี่ยนก๊าซที่จำเป็นสำหรับชีวิต กระบวนการนี้เรียกว่าการแลกเปลี่ยนก๊าซ Gas Exchange ซึ่งเกิดในถุงลมปอด โดยออกซิเจนจากอากาศที่เราหายใจเข้าจะถูกส่งเข้าไปในเลือดและคาร์บอนไดออกไซด์จากเลือดจะถูกส่งไปยังอากาศที่เราหายใจ Pulmonary Vessel
การส่งเสริมและรักษาประสิทธิภาพในระบบไหลเวียนเลือด 1. การควบคุมน้ำหนักตัว 2. การรับประทานอาหารที่เหมาะสม 3. ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ 4. หลีกเลี่ยงการบริโภคสารที่มีอันตราย 5. ลดความเครียดและพักผ่อนให้เพียงพอ 6. ตรวจเช็คร่างกายตามระยะเวลา ความผิดปกติที่พบบ่อยในระบบไหลเวียนเลือด แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆ คือ 1. ความผิดปกติในส่วนประกอบของปริมาณน้ำเลือด เช่น ภาวะบวมน้ำ 2. ความผิดปกติที่เกี่ยวกับการไหลเวียน เช่น โรคลิ่มเลือดอุดตัน ความซับซ้อนของระบบไหลเวียนเลือดทำให้ทุกเซลล์ในร่างกายได้รับออกซิเจนและสารอาหารจำเป็นอย่างเพียงพอ และสามารถกำจัดของเสียได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้การทำงานร่วมกันของเส้นเลือดเหล่านี้ยังช่วยรักษาสมดุลของของเหลวและความดันโลหิตในร่างกายด้วย สมาชิกในกลุ่ม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ